สวัสดีครับผมช่องเด็กชายนรัตถพล เกื้อเม่งนะครับ อันนี้คือขวดสาโคล่านะครับ กระป๋อง ผู้ชมเห็นไหมครับว่าบ้านบางคนนี่ จะต้องเดือดร้อนนะครับ ตัวสุนัขนะครับ มันก็จะมีตัวเห็บนะครับ ติดเกาะเต็มตัวสุนัขนะครับ นี่ผมก็ แก้ปัญหานะครับ น้องเห็บนะครับ นี่นะครับน้องเห็บ นี่นะครับ ดูไว้ดีนะครับ เห็บสุนัขนะครับ มันติดที่สุนัขผมนะครับและสุนัขผมก็มานอนในบ้านนะครับ นี่นะครับผู้ชม เนี่ย โอ้โหร้ายแรงมากนะครับ นี่ผมก็หัวมันจะไปไหนนะครับ นี่เขาเรียกว่าเห็บนะครับ อันตรายมากนะครับ เข้าหู อะไรนะครับ นี่นะครับคือเห็บ นี่ ผมเจอแมลงอะไรประหลาดก็มาบอกผู้ชมนะครับเนี่ยมันกำลังเดินเนี่ย นะครับ นี่มันก้อนจุลทรรศน์เลยแบบนี้เห็นไหม เนี่ย ตัวเห็บนะครับมันก็จะมีเลือดที่มันดูดนะครับนี่ ให้ชัดเลยนะครับ โอเคนะครับนี่คือคลิปสั้นๆนะครับถ้าผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าผมก็เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย